ไปตรงที่ไร้ความสามารถไร้สมอง <laughs> จนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ออกมาบ่นว่าเฮ้ยมันแรงเกินไปไหม อภิปรายรอบนี้เนี่ยมันแรงเกินไปไหม ไอ้แรงเกินไปไหมเนี่ยต้องถามประชาชนทั้งประเทศละครับว่าพูดอะไรเนี่ยท่านเคยเชื่อไหม นะครับ ประชาชนเนี่ยนะครับไม่ต้องการอะไรเนี่ยรู้สึกว่าสวนทางกับรัฐบาลซะทุกอย่างเลย นะประชาชนไม่ต้องการอะไรรัฐบาลก็ต้องการ ประชาชนไม่ต้องการไม่เอาอะไรรัฐบาลก็จะเอาให้ได้ <laughs> งงมากๆเลย นะครับวัคซีน เริ่มต้นตั้งแต่วัคซีนแล้ว นะครับ ประชาชนไม่เอาตัวไหน รัฐบาลก็ต้องการสวัสดีครับริสนิว รัฐบาลต้องการทุกสิ่งทุกอย่างที่สวนทางกับความต้องการของประชาชนวันนี้ประชาชนนะครับตัวแทนฝ่ายค้านที่เป็นตัวแทนประชาชนเขาก็ อภิปรายไม่ไว้วางใจเอาเริ่มเลยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ล่อซะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยต้องพูดกันตรงๆนะครับวันนี้เพราะว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยนะฮะ ล่อเอาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาของขึ้นเลยฮะของขึ้นเลยเพราะว่ามันดูถูกเชาสมอง คุณไม่ได้ให้เกียรติแซนด์บ็อกเลยนี่คือความคิดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่คือความคิดอันเฉียบแหลมในการพยุงเศรษฐกิจของประเทศ นะครับกำไรนะเดือนที่แล้วเนี่ยล่อไปแตะ 1,000 ล้านน่ะ ไม่ใช่ความคิดของพลเอกประยุทธ์คือความคิด ของใคร วันนี้พอฝ่ายค้านยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยก็ล่อเลยฮะ ไร้ภูมิปัญญาครับสำหรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะ คนแรกเนี่ย นะข้อหาที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจคุณดูว่าโดนใจประชาชนหรือเปล่า ข้อหาแรกคือไร้ภูมิปัญญาไร้จิตสำนึกไร้ความรับผิดชอบไร้คุณธรรมไร้จริยธรรมและไร้ความสามารถนี่คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะที่ฝ่ายค้านเขาอภิปรายไม่ไว้วางใจ เอาง่ายๆคือไร้ความสามารถที่จะเป็นผู้นำประเทศ นะครับบริหารราชการแผ่นดินล้มเหลว คุณเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคุณปรี๊ดแตกไหมเล่า <laughs> แรงเกินไปไหมจนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกมาให้ข่าวแล้วก็รู้สึกไม่พอใจ นะครับในหัวข้อที่ฝ่ายค้านยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจแรงเกินไปไหม ประชาชนทั้งประเทศก็ถามว่าน้อยเกินไปไหม พูดแต่ละคำเคยฟังไหม นะ มันเกิดอะไรขึ้น นะอันไหนที่ไม่ควรจะทำ นะประชาชนก็เตือนว่าไม่ควรจะทำ ประยุทธ์จันทร์โอชาทำ อันไหนไม่ควรจะซื้อประยุทธ์จันทร์โอชาซื้อ อันไหนที่ไม่ควรจะเขาเรียกว่าอะไรทิศทางนโยบายไม่ควรที่จะไปเป็นแบบนั้นก็เอากันให้ได้ ในเรื่องของการแก้ไขกฎหมาย เห็นไหมฮะเดี๋ยวก็จะมาพูดกันอีกทีเรื่อง อะไรนะพรกนิรโทษกรรมสอดไส้ไปในพรบโรคติดต่อเรียบร้อย นะครับเรียบร้อย นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ในหัวข้ออภิปรายไม่ไว้วางใจที่พลเอกประยุทธ์ติงนะครับฝ่ายค้านแล้วก็พยายามบอกว่าอย่าให้มันมากเกินไปนะวันนี้เนี่ยหัวข้อนี้มันรุนแรงเกินจะรับ <laughs> เกินจะรับ ซึ่งผมจะอ่านให้ฟังอีกรอบนะครับที่ฝ่ายค้านยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับ ก็คือ กล่าวหากันในเรื่องของไร้ภูมิปัญญาคือไร้สมอง ไร้สมองคิดไม่เป็น ไร้ภูมิปัญญา ไร้จิตสำนึกความรับผิดชอบ ไร้คุณธรรมจริยธรรมไร้ความสามารถที่จะเป็นผู้นำ บริหารราชการแผ่นดินล้มเหลวแค่นี้พอหรือยัง แค่นี้พอหรือยัง แล้วนี่แหละฮะเป็นหัวข้อที่วันนี้พลเอกประยุทธ์นอนไม่หลับ <laughs> ล่อก็ ต่อให้มันยังไม่อภิปรายนะ แต่หัวข้อที่มันยื่นอภิปรายในแต่ละหัวข้อเนี่ยโอ้โหล่อพลเอกประยุทธ์ร้องไห้ครับพี่น้องครับ เพราะอะไรนะฮะเพราะมันตรงจุดตรงเป้าพอดี มันพูดตรงไปหมดอ่ะวันนี้พูดตรงไหนก็โดนอ่ะ นะในข้อกล่าวหาต่างๆที่ฝ่ายค้านก็กล่าวหามา 4-5 หัวข้อนี่ก็ตรงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหมด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลุงตู่ข้างบ้านต้องใช้คำว่าลุงตู่ข้างบ้านเดี๋ยวแจ้งความจับกูอีก ลุงตู่ข้างบ้านเนี่ยนะผมจะบอกอะไรให้ลุงตู่ข้างบ้านรู้ ให้รู้แจ้งเห็นชัดเลยนะครับลุงตู่ข้างบ้านเนี่ย พูดเสมอนะครับ ว่าจะไม่มีการคอร์รัปชันโกงกิน ในรัฐบาลชุดนี้ ลุงตู่ข้างบ้านพูดเสมออันนี้แค่คนแรกนะอภิปรายไม่ไว้วางใจ ลุงตู่ข้างบ้านพูดเสมอว่าจะไม่มีใคร นะครับที่ มีพฤติกรรมฉ้อฉล นะ มีพฤติกรรมเขาเรียกว่าปราบอะไรล่ะอย่างเงี้ยปราบทุจริต รัฐบาลชุดนี้จะไม่มีใครทุจริต รัฐมนตรีแต่ละคนนี่ขาวจั๊วเลย <laughs> วันนี้ คุณดูสิครับรัฐมนตรีแป้งมันก็ไม่ได้อยู่ในโผรอดอย่างหวุดหวิด ทั้งที่โอ้โหมากันลายเชียว นะประวัติหรือสิ่งที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยนะตะขิดตะขวงใจแล้วเอามาอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยมันมีเยอะ สุดท้ายเนี่ยพี่แป้งเราก็รอดฮะ พี่แป้งเรารอดจากโผอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีจำนวน 5-6 ท่าน นอกจากนั้นลูกพี่ใหญ่ ของลูก พี่แป้งเราเนี่ยนะครับก็คือบิ๊กป้อมเนี่ยประวิตรวงษ์สุวรรณก็รอดโผอีก <laughs> รอดโผเห็นข่าววงในเขาก็บอกว่าไอ้ที่รอดเนี่ยจริงๆก้าวไกลเนี่ยเขาก็ยื่น นะครับที่จะไม่อภิปรายที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจบิ๊กป้อมกับพี่แป้ง พี่ป้อมกับพี่แป้งเราเนี่ยนะ ก้าวไกลก็ยื่นแล้วแต่มติฝ่ายค้านเนี่ย นะครับให้มาลง เสียงเห็นชอบว่าควรจะอภิปรายไหม สรุปแล้วคือฝ่ายค้านเนี่ยนะครับก็ ร่วมลงชื่อกันว่า นะครับเอกสารต่างๆเนี่ยมันเอกสารหรือข้อมูลต่างๆในการอภิปรายไม่ไว้วางใจพี่ป้อมกับพี่แป้งเนี่ยมันน้อยไป มันน้อยไป พอน้อยไปในส่วนตรงนี้เองเนี่ยนะครับนะก็เลย ลงเสียงเห็นชอบกันก็ หลุดโผไปนะครับสำหรับพี่ป้อมกับพี่แป้งนะครับนะ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ พี่ป้อมกับพี่แป้งก็หลุดโผไปเรียบร้อยนะครับ ไม่ได้อยู่ในโผอภิปรายไม่ไว้วางใจ ด้วยอะไรก็ไม่รู้แหละด้วยอภินิหารอะไรก็ไม่รู้แหละพี่ป้อมลอยตัวไปแล้วตอนนี้นะครับพี่แป้งเราก็ลอยตัวไปแล้ว นะครับนะลงกันเรียบร้อยลงความคิดเห็นกันเรียบร้อยจนข่าวมันออกมาว่าฝ่ายค้านเนี่ยมันกัดกันเอง ระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยเอาก็ว่ากันไปใครจะเล่นกระแสใครใครจะได้เปรียบใครใครจะเสียเปรียบใครไม่สนใจเราวันนี้เอาที่ประชาชนเป็นหลัก นะ หัวข้อแรกก็ซักฟอกกันเรียบร้อยนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คนแรกเลยที่โดนคือไร้สมอง ไร้ภูมิปัญญาพูดสิสวยหรูนะไร้ภูมิปัญญาแต่จริงๆก็คือไร้สมองนั่นแหละคุณพูดออกมาแบบตรงๆเถอะ นะวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเขาไม่ใช่ไฟเขารู้เรื่องนะฮะไร้สมองนายกรัฐมนตรีคนนี้ไร้สมองนะไร้จริยธรรมไร้ความรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหมดคุณจะไม่ให้เครียดได้ไงล่ะครับเขาก็พูดแล้วไงทำงานนี่เหนื่อยมากรัฐบาลชุดนี้จะไม่ทุจริต เรื่องวัคซีนเนี่ยนะ จะไม่ทุจริตเลย การจัดซื้อวัคซีนจะไม่ทุจริตเลย ครั้งแรกคุณอย่าลืมนะครับ ประชาชนกดดันกันโอ้โหมาโหฬารบรรทานทึก บอกว่าให้เปิดราคามา ไอ้ซีโนแวคที่ซื้อมาเนี่ยตั้งแต่แรกเนี่ยเปิดราคามาสักทีได้ไหม เจ้ากระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่าเปิดไม่ได้ ยังไงก็เปิดไม่ได้ราคาเนี่ยมันเป็นความลับนะไทยจะซื้อวัคซีนเข็มละเท่าไหร่เนี่ยเปิดไม่ได้ ความลับ คือเงินเนี่ยภาษีประชาชนประชาชนก็กระทุ้งแล้วกระทุ้งอีกว่ามันจะเป็นความลับอะไรนั่นคือเงินภาษีประชาชนเขาเอาเงินภาษีประชาชนไปซื้อวัคซีน ประเด็นคือประชาชนต้องรู้ว่าซื้อเข็มละเท่าไหร่โดสละเท่าไหร่ แต่คุณหนูอนุทินไม่มีความโปร่งใสเองนะครับตั้งแต่แรก หรือพูดอะไรที่สื่อสารไม่ชัดเจนหรือเปล่าก็บอกว่าเนี่ยคู่ค้าเขาไม่เปิดเผยราคาเปิดเผยราคาไม่ได้ประชาชนก็อ้าว แล้วทำไมวันนี้เปิดเผยราคาได้ล่ะคุณดูดิ ซื้อเนี่ยเมื่อวานซื้อเนี่ยสั่งซื้ออะไรซีโนแวคหรือว่าอะไร หรือว่าอะไรผมไม่ชัดเจนจำไม่ได้โดสละ400ทำไมวันนี้เปิดเผยราคาได้แล้ว เพราะอะไร ตอนแรกเนี่ยนะประชาชนก็บอกว่าซื้อวัคซีนเนี่ยนะครับ ซื้อกันมาเป็น ล้านล้านโดส ซื้อซีโนแวคมาที10ล้านโดส เปิดเผยราคาไม่ได้ ระหว่างคู่ค้า ก็บอกว่าเป็นความลับ ทำไปทำมา วันนี้เปิดเผยได้แล้ว วันนี้เปิดเผยได้แล้วครับราคาเอาแล้วทำไมตอนแรกเปิดเผยราคาวัคซีนไม่ได้ รัฐมนตรีสาธารณสุขต้องอธิบายให้ชัดเจนนะครับ โควิดเข้ามา2ปี 2 ปีกว่าด้วย ครั้งแรก สั่งซื้อวัคซีนเปิดเผยราคาไม่ได้ ประชาชนก็มองว่าความโปร่งใสมันไม่มี ถ้าโปร่งใส ราคาต้องเปิดเผยได้ ประชาชนต้องรับรู้ว่าซื้อมาโดสละเท่าไหร่ ก็ใช้เหตุผลบอกว่า เป็นข้อจำกัดทางด้านการค้า คู่ค้าก็ไม่เปิดเผย เพราะแต่ละประเทศไม่เท่ากัน อยากถามจริงๆประเทศไทยซื้อวัคซีนเมื่อปีที่แล้วแพงกว่าประเทศอื่นใช่ไหมเลยเปิดเผยไม่ได้ ความโปร่งใสไม่มีประชาชนก็กดดันวันนี้มาเนี่ยฮะวันสองวันที่แล้วเนี่ยสั่งซื้อวัคซีนซีโนแวคเพิ่ม นะครับ10ล้านโดสใช่ไหม12ล้านโดส ดันเปิดเผยราคาได้แล้ว อ้าวแล้วทำไมตอนนี้เปิดเผยราคาได้แล้วเมื่อก่อนทำไมเปิดเผยไม่ได้มันคืออะไร มันคือแป้งใช่ไหมหรือมันคืออะไร พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตอกย้ำเสมอ เนี่ยที่ท่านโดนเนี่ยตรงเนี้ยนะฮะว่าไร้ความเป็นผู้นำเพราะควบคุมไม่ได้ บอกมาตั้งแต่เริ่มจัดตั้งรัฐบาลว่ารัฐบาลชุดนี้จะไม่มีการทุจริตจะไม่มีคนทุจริตแต่ดูการจัดซื้อวัคซีนสิครับโปร่งใสไหมครับ โปร่งใสไหม <laughs> โปร่งใสไม่ใสเนี่ยไม่รู้นะคิดกันเอาเอง นะฮะ ไอ้นั้นไม่เท่าไหร่ หลังๆ ATK คิดนะ ATK Test Kit เอาอีกแล้วครับ เห็นไหมครับคุณภาพต่ำ แต่ดันประมูลได้ เอามาใช้กับคนไทยของดีๆคนไทยไม่ค่อยได้ใช้หรอก ของดีๆของดีๆมันอยู่ไหนต้องตามหากันให้ควักเลยนะทุกวันนี้เนี่ยคนไทยจะใช้ของดีเนี่ยนะครับนะ ก็ต้องตะเกียกตะกายเอาเอง แล้วอย่างนี้จะไม่ให้ประชาชนจะไม่ให้ตัวแทนฝ่ายค้านอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์ได้ยังไงวันนี้ ในลำดับแรกเลยนะ ไร้ภูมิปัญญาไร้สมองอะ โกรธไหมถ้าเป็นคุณน่ะคนอื่นมาว่าอย่างเงี้ย ก็บอกเนี่ยเห็นไหม นะ ไร้ความรับผิดชอบคุณดูทุกสิ่งทุกอย่าง ตัวเองเป็นคนพูดเองว่ารัฐบาลของตัวเองจะไม่ทุจริตวันนี้ทุจริตหรือเปล่าประชาชนเป็นคนตัดสิน พวกคุณทำงานเพราะประชาชนใช้ให้คุณทำงาน ประชาชนใช้ให้พวกคุณไปทำงานพวกคุณใช้ภาษีของประชาชนไปทำงานเพราะฉะนั้นภาษีที่ประชาชนใช้ให้คุณไปทำงานไม่ว่าจะซื้อวัคซีน ไม่ว่าจะซื้อชุดตรวจ ATK คิดโปร่งใสหรือเปล่า ต้องตรวจสอบได้ เพราะงบประมาณภาษีทุกบาททุกสตางค์เป็นของประชาชน ทีนี้ท่านเองเป็นคนบอกว่าสุจริตไม่มีทุจริต ถามว่าวันนี้ จนถึงวันนี้สุจริตหรือทุจริตประชาชนรู้ได้เองครับ มันออกมาแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นตั้งแต่ซื้ออะไรฮะ ซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์มาซื้อวัคซีน นะครับเขาห้ามแม่ซื้อคุณก็ซื้ออันนี้ดื้อและอันนี้ดื้อและ เพราะเหตุผลที่เขาแม่ซื้อก็คือบ้านเมืองเนี่ยเศรษฐกิจมันย่ำแย่ไม่ควรจะซื้ออะไรที่มันสุรุ่ยสุร่ายซื้อของเล่นซื้อรถถังซื้อเรือดำน้ำอย่าเพิ่งซื้อไม่เชื่อครับซื้ออันนี้ก็ถือว่าดื้อแพ่ง ดื้ออย่างไม่มีเหตุผล อ้างว่าเป็นไปตามกระบวนการการจัดซื้ออันนี้น่าลงโทษ <laughs> อันนี้ไม่เชื่อประชาชนไม่เชื่อเจ้าของภาษี ประชาชนก็ท้วงติงอีกได้ข้อมูลมาแล้ววัคซีนซีโนแวคไม่ดีอย่าไปซื้อซื้อมาอีกเอา อันนี้เริ่มจะเข้าข่ายไร้ภูมิปัญญาแล้วนะ <laughs> เริ่มจะเข้าข่ายไร้ภูมิปัญญาแล้วนะ ซื้อมาอีก โปร่งใสไหมไม่รู้แต่ไม่เปิดเผยราคาอ้าวแล้วทุจริตหรือเปล่าก็ไม่รู้อีกเพราะไม่เปิดเผยราคา ใช่ไหม ไม่เปิดเผยราคาเดี๋ยวสักครู่นะฮะ ไม่เปิดเผยราคาโปร่งใสหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับเดี๋ยวสักครู่นะ โปร่งใสหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นประชาชนตรวจสอบได้เองครับโปร่งใสหรือไม่โปร่งใส นะครับโปร่งใสหรือไม่โปร่งใส อภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับในรอบนี้พลเอกประยุทธ์ก็เลยโดนไปเต็มๆครับก็คือไร้ภูมิปัญญา ไร้สมองนั่นเองนะฮะ พี่อดุลบอกชิโนแวคเอามาทำไรอ่ะเอามาทำไรอ่ะ แดกเฮี้ยเฮี้ยนะฮะใครแดกไม่รู้นะ <laughs> นะครับ นะครับนะ นะครับ คนที่สองคุณอนุทินชาญวีรกูล คุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับ มาดูนะฮะ โดนข้อกล่าวหาจากฝ่ายค้านนะครับ นะไร้ซึ่งภูมิปัญญา ไร้ความสามารถในการกำกับดูแลด้านสาธารณสุข คุณหนูอนุทินนะ มีพฤติกรรม คุยโม้โอ้อวด ทุจริตต่อหน้าที่ จงใจใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญและกฎหมายนี่คือคุณหนูอนุทิน นี่คือคุณหนูอนุทิน นะ ใครตามทันไหม อภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยคนที่สองแล้วนะ นะครับ สักครู่นะสักครู่นึง ใครตามไม่ทันเดี๋ยวอ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะฮะ <laughs> แหมเสียงหล่อเลยอ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะฮะ คุณหนูอนุทินโดนข้อหา ไร้ซึ่งภูมิปัญญาก็เช่นเดียวกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแหละไร้สมอง นะ <laughs> ไม่มีปัญญาเอาพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านอ่ะเนี่ยชอบมาเขียนภาษาสละสลวยแบบนี้ผมแปลให้เลยก็ได้ นะครับไร้สมอง ไร้ความสามารถขี้โม้ทุจริตต่อหน้าที่อะไรขัดพยายามแก้ไขกฎหมาย นะพยายามจงใจใช้อำนาจเนี่ยนะหน้าที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญและกฎหมายคุณเห็นไหม